สวัสดีนะครับ ผู้ชมพี่น้องทุกคนที่กำลัง รับชมไลฟ์สดนะครับสื่อมวลชนสังคมจันทบุรีนะครับ นี่ก็อยู่กับรุ่นพี่นะครับมาสเตอร์ในใหญ่อีกคนนึงนะครับมาสเตอร์เบิร์ดนะครับที่ ในวันนี้ก็ได้รับการบวชนะครับเป็นสังฆานุกรนะครับขอให้มาสเตอร์เบิร์ดเนี่ยได้แนะนำตัวให้กับพี่น้องสบุรุษที่กำลังรับชมได้รู้จักหน่อยครับผม
ครับสวัสดีครับผมมาสเตอร์ยอแซฟนพดลไชยเจริญนะครับหรือว่ามาสเตอร์เบิร์ดนะครับปีนี้ก็อยู่ชั้นปีที่ 7 ที่บ้านใหญ่แสงธรรมนะครับซึ่งในวันนี้ก็จะได้รับพิธี บวชเป็นสังฆานุกรครับ
ครับผมก็ในพิธีบูชาขอบพระคุณในครั้งนี้นะครับก็มีประธานในพิธีก็คือพระคาร์ดินัล เกรียงศักดิ์นะครับโกวิทปานิชนะครับผมเป็นผู้ บวชให้นะครับผมมาสเตอร์เบิร์ดครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่ตลอดเวลาที่ผ่านมา กระแสเรียกตั้งแต่บ้านเรียนเล็กบ้านเรียนกลางบ้านเรียนใหญ่ครับจนถึงจุดนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับก็ ถามว่ามาถึงจุดนี้รู้สึกยังไงบ้างสำหรับในวันนี้เองก็รู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจนะครับที่จะได้รับศีลบวชเป็นสังฆานุกรแต่ว่า เมื่อมองเวลาย้อนกลับไปเนี่ยเราก็เห็นว่าเป็นช่วงเวลาที่ ค่อยๆเติบโตเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานพอสมควรนะครับซึ่งผมก็เข้าบ้านเรียนตั้งแต่ม.1 นะครับจนมาถึง ปัจจุบันนี้เนี่ยถ้านับรวมกันปีนี้ก็เป็นปีที่17นะครับของการเป็นเณรนะครับ
ครับผม
ก็เป็นช่วงระยะเวลาที่ยาวนานเป็นช่วงเวลาที่เติบโตนะครับแม้ว่า เวลาที่เข้าที่เป็นเณรเล็กเนี่ยก็จะมีเพื่อนร่วมชั้นมากมายครับแต่ว่าจนมาถึงตอนนี้เนี่ยก็เหลือผมคนเดียวนะครับ
มาสเตอร์เบิร์ดอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษครับสำหรับกระแสเรียกที่มาสเตอร์เบิร์ดได้เลือกติดตามพระเจ้าในครั้งนี้ครับผม
ครับอันดับแรกขอขอบคุณพระเป็นเจ้าที่พระองค์ได้เลือกผมนะครับที่เป็น ผู้รับใช้ที่ต่ำต้อยของพระองค์ให้มาทำหน้าที่ศาสนาบริกรของพระองค์นะครับ อันดับที่2คืออยากขอบคุณครอบครัวนะครับพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ได้มีโอกาสสนับสนุนกระแสเรียกของผมนะครับตั้งแต่บ้านเณรเล็กบ้านเณรกลางบ้านเณรใหญ่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็เป็นการสนับสนุนที่เปิดโอกาสให้เราได้ตัดสินใจเองนะครับให้เลือกหนทางชีวิตเองไม่ได้มีการบังคับไม่ได้มีการ
ครับผม
อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
และก็สุดท้ายนะก็อยากจะขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้มีโอกาสสนับสนุนกระแสเรียกผม ในด้านต่างๆตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับก็ขอพระเจ้าได้โปรดตอบแทนดีตอบแทนน้ำใจดีของพวกท่านทุกท่านนะครับ
ครับ ครับก็ขอแสดงความยินดีกับมาสเตอร์เบิร์ดด้วยนะครับที่มีจะได้รับการบวชเป็นสังฆานุกรนะครับขอพระเจ้าอวยพรมาสเตอร์เบิร์ดนะครับ แล้วก็ขอภาวนานะครับพี่น้องสบุรุษที่กำลังรับชมนะครับภาวนาให้กับมาสเตอร์เบิร์ดและมาสเตอร์อาร์ตของเราด้วยนะครับที่จะได้รับ การบวชเป็นสังฆานุกรและแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยพิธีกรรมตามลำดับนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ